สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 6 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันเนาะ เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะเนี่ย สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 นะคะ 50 51 52 56 58 59 90 91 93 95 96 98 798 985 658 569 นะคะ จับคู่ก็ 5995 6886 8998 5665 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 34 36 37 40 41 42 46 47 37 73 64 46 67 76 34 43 734 346 367 134 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ จับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ